เห็นบ่ต้นไม้งามๆ ข่อยสิมาเอามันไปปลูก มันมัน มันให้มันไปอยู่ใกล้ๆเฮือนข่อยนะบ้าย งามคักงามแน่แท้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิเอาเขาได้ โอ้ย คืองามแท้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิถอนได้พี่น้องมาเนี่ย สีงามคักเนาะ มันสิถอนได้ปะ อืมบ่ได้แล้วเนี่ยมันต้องเอาอัน เอาแนวมาอันขุดจกจกเอา อืมงามคักเฮ็ดจั่งใด ลองลองถอนกัน โอ้ก็สิบ่ดากเงื่องซะบ่ ถอนออกมานี่ดากเงื่องคักๆล่ะ ถอนบ่ได้เด้ บ่ได้เอาอัน บ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ สิลองอัน สิลองเอามืออยู่เบิ่งกันนะมันงาม มันมันแบบว่ามันบ่เจริญงอกงามอยู่ดอกหม้องนี่มันอยู่ใต้นะมันจะไม่เจริญ เอาเขาไปที่สว่างสว่างน่าจะดีกว่า